คำถามจากคุณพัทวีระนะคะ ถึงตอนที่ไปทำงานกลางแดดแล้วเกิดอะไรต่อไปครับ การตากแดดกลางวันนานๆ ขออภัยค่ะ <laughs> การตากแดดกลางวันนานๆ มีผลเสียอย่างไร
เอ้าไปทำงานตากแดดแล้วมันยังไงไปตากแดดมันก็ตากแดด นะ ว่าจะเรียกว่ายังไงนะ เออจะมีผลเสียยังไง เอาอย่างนี้มันก็มีทั้งดีทั้งเสีย ถ้าตากพอดีมันก็ดีตากเกินพอดีมันก็เสีย ตากแดดที่พอดีก็คือนี่แหละเราไปตากแดดแล้วก็ ทำด้วยความยินดีสิถ้ามันจะต้องไปทำนะถ้ามันจำเป็นต้องไปทำก็ทำด้วยความยินดี นะถ้ามันร้อนมากก็หาอะไรมุงบังไปให้มันไม่ลำบากเกินไป นะ นะใส่หมวกใส่อะไรให้มันไม่ลำบากเกินไป ถ้าตากแดดแล้วเราทำโดยที่ ในขีดที่เรา ยังเบิกบานได้ ทำแม้มันจะลำบากบ้างแต่มันก็ยังทนได้ยังเบิกบานได้มันก็เป็นประโยชน์ไม่มีโทษอะไร แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันทนได้ยากได้ลำบากนั่นแหละถึงตอนนั้นถ้าเราทำต่อมันจะเป็นโทษ มันเกินความพอดีมันจะเป็นโทษ นะมันก็จะร้อนเกินมันก็ทำลายเซลล์ของเรา นะความร้อนก็เข้าไปมากไป มันก็เป็นโทษเป็นภัยต่อร่างกายเราแต่ถ้าเรายัง ทนได้โดยไม่ยากไม่ลำบากยังเบิกบานอยู่ได้มันทำร้ายเราไม่ได้ นะมีความยินดีในการทำก็ยิ่งได้ประโยชน์เท่านั้นเอง มีแต่ชีวิตจะเอาแสงแดดนั้นมาทำประโยชน์ให้กับชีวิต นะมาสังเคราะห์เป็นวิตามินดีบ้างมาสร้างความแข็งแรงเนี่ยนั้นเชิงนี้บ้างนะเขาก็เอามาใช้ประโยชน์ นะสรุปแล้ว แสงแดดก็ไม่มีโทษหรอกถ้าเราใช้ให้พอดีให้เกิดประโยชน์ นะแต่เราใช้เกินพอดีมันก็เป็นโทษ นะยิ่งไม่ได้เลยไม่ใช้เลยนี่คนไม่แข็งแรงนะ คนที่ไม่เจอแสงแดดเลยจะไม่แข็งแรงนี่ช่วงไหนฟ้าครึ้มแดดไม่ออกเลยสัก สองสามวันสี่ห้าวันนี่คนจะเริ่มไม่ค่อยสบายแล้วพลังเริ่มไม่ค่อยเต็มแล้วจะไม่ค่อยสดชื่นแล้ว นะ แสงแดดนี่เป็นพลังของชีวิตนะ จะไม่ค่อยสดชื่นแล้วถ้าโอ้โหแดดไม่ออกสักสามวันห้าวันนี่ชักจะแย่ๆเข้าไปแล้ว มันยังไม่ค่อยสดชื่นหรอก คนทำงานในออฟฟิศในอะไรอะไรที่ไม่ค่อยได้เจอแสงแดดที่ไม่ค่อยสดชื่นหรอกโอ้ถ้าสักสามวันห้าวันแดดไม่มาจากนั้นเข้ามาเนี่ยมันจะสดชื่นขึ้นทันทีเลย นะแสงแดดนี่ทำให้สดชื่นทำให้มีชีวิตชีวามันเป็นพลังของชีวิต พืชยังเอาไปเลี้ยงชีวิตได้เลย นะคนก็เอามาเลี้ยงชีวิตคนเหมือนกันอย่างน้อยก็มาสังเคราะห์เป็นวิตามินดีจริงๆเข้าไปสังเคราะห์มากกว่านั้น แต่นักวิทยาศาสตร์ก็พบว่า เอาไปสังเคราะห์เป็นวิตามินดีพบเท่านั้น ก็ดีมากแล้วจริงๆเขายังเอาไปสังเคราะห์เป็นประโยชน์โดยรวมโอ้โหทำให้ร่างกายแข็งแรง แสงแดดนี่เราทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจอแสงแดดในซวยชีวิตนะแต่ต้อง สัมผัสแสงแดดนั้นในสัดส่วนที่พอดี นี่แหละต้องลำบากในขีดที่เบิกบานเนี่ยไม่ทรมานจนเบิกบูด <laughs> ไม่หย่อนยานจนย่ำแย่เนี่ยใช้หลักพระพุทธเจ้าอย่างนี้แหละ ตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งนะให้มันกุศลธรรมเจริญยิ่ง นะ แต่อย่าให้มันทรมานเกินเท่านั้นเอง ถ้ามันทรมานมากเกินนะมันเกินมันเกินพอดีละอันนั้น ทรมานมากเกินมันก็เกินพอดีนะ ไอ้เกินพอดีเนี่ยมันก็ไม่ดีละละเกินพอดีไปมันก็เขาก็ว่ากันมาเยอะแยะเป็นหมดแล้วนะเซลล์มันก็เสื่อมอะเสื่อมก็เป็นโรคได้สารพัดโรคอะแล้วแต่ แล้วแต่วิบากแล้วทีนี้นะวิบากจะพาไปเป็นโรคตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ <laughs> บางทีเขาก็ว่าอะไรล่ะเจอมากเกินไปก็เป็นมะเร็งผิวหนังอะไรเขาก็ว่าไปผิวหนังอักเสบเป็นมะเร็งผิวหนังเป็นนู้นเป็นนี้ นะ เขาก็ว่ากันไปแต่จริงๆแล้วถ้าใจเราไม่กลัวมันก็ไม่เป็นง่ายๆหรอกนะมะเร็งผิวหนังเนี่ย มันจะเป็นมากตอนที่เรากลัวเท่านั้นเองนะ เรากลัวมากๆมันก็จะเป็นได้มากถ้าเราไม่กลัวมันโอกาสจะเป็นมันก็น้อย หนึ่งสัมผัสให้พอดีสองอย่ากลัว นะสามบางทีถ้ามันจะเกินไปบ้างเราก็อย่าไปกลัวเท่านั้นเอง นะมันก็จะไม่เป็นไร นะแต่ถ้าไปกลัวนะสัมผัสเล็กน้อยก็เป็นโรคมากได้ แม้ไม่สัมผัสก็เป็นโรคมากได้ก็เป็นโรคได้ทุกโรคนั่นแหละนะ ก็เกิดเกิดโรคได้ทุกโรคนั่นแหละเป็นลมก็ได้มากไป <laughs> เป็นอะไรไม่ไม่สบายได้มันก็ได้ทุกอย่างตามวิบากของชีวิตผู้นั้นผู้นั้น เอาเป็นนั้นว่าสัมผัสแค่พอดีก็แล้วกันนะเท่าที่ไม่ทรมานเกิน หนึ่งอย่ากลัว สองให้สัมผัสเท่าที่ไม่ทรมานเกิน นั่นแหละจะเป็นประโยชน์